ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มาต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะเนี่ย ถ้าใครมาแหลมๆอะไรก็บอกป๊าป๊าก็ได้ค่ะ ให้ป๊าป๊ามาบอกหนูทีหลังนะ หนูน่าจะมีเพื่อนเยอะอยู่
ถ้าป้าไม่อยู่มีอะไรโทรหาก้าวหน้าได้ก้าวหน้า
เป็นการสอบถามกันได้ ก้าวหน้าก็ได้ค่ะ
อันนี้อยู่ตลอด
หรือว่าโทรหาพี่ไม้เอกก็ได้ค่ะ
ก้าวหน้าออนออนยี่สิบสี่ อ๋อผมไม่
พี่ไม้เอกก็
ต้องหาพี่เอกก็ได้
ค่อยผมผม
อาจจะอยู่แต่อาจจะอยู่กับสาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอยู่กับแฟนผมไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
อืม
ใช่ค่ะไม่มีนะมันยังไม่มี
โอเคครับ
ถ้าใครทำร้ายอะไรก็บอกป๊าป๊าได้นะคะ
ใน
ถ้าอยากสักก็บอกนะครับเดี๋ยวช่วย
โอ้
ฮะ
แล้วถ้าอยากสักรูปไอ้เนี่ยค่ะป๊าป๊า
แต่ถึงอยากใช้เข็มนะฮะอะไรลูก
เข็มอะไรคะใหญ่ไหม
นะ ครับ
แต่แต่ผมบอกนะเข็มป้าไม่ธรรมดา
เป็นยังไงคะน้อง
ห้าหกเข็มครับ
ฮะ
ฮะ
หกเข็มเลยเหรอคะ
ได้เลยลูกห้าหกเข็มเอง
ไม่ตกตกใจค่ะตกใจ น้องคืออะไรล่ะ
สี่
นะฮะ
ของป้าผมน่าจะแบบพวกเข็มเย็บถุงกระสอบอะไรเงี้ยแบบ
เก้าลูก
น่าเข็มที่เขาเย็บไอ้เต็นท์นะครับที่เต็นท์สไลเดอร์อะ
โอ้ยยัง ไม่รู้กูปะเนี่ย
อ๋อเย็บเต็นท์ด้วย
ใช่ครับใช่
โอ้
ผมว่าขนาดไม่สำคัญหรอกครับ
ไม่ก็ไอ้
ถูกไหม สุดท้ายอยู่ที่จังหวะมากกว่าและอารมณ์
อืม โอ้มาม่าคะมาม่าชอบไหมคะ เข็มห้า
สั้นปุ่มซุ่มลีลาครับ
หก ห้าหกห้าหก
อย่างที่ผมบอกสั้นปุ่ม
เข็มค่ะ
ซุ่มลีลา
สั้นปุ่มซุ่มลีลา สั้นปุ่มซุ่มลีลาพี่ป้า
ใช้คำว่าซุ่มด้วยนะซุ่มนี่แอบหรือเปล่า
แต่ไหมนะครับ มันจะเปิดเผยอะแล้วแต่เราอะ
ฮะ
ชอบแบบไหนก็นะครับ วี เค นู่นนี่นั่น
สายล่างน่าจะลำบากแต่ช่วยคุกอะดี
ไม่ละไม่ละไอ้หนุ่ม
จะ
biker
ทำอะไรเนี่ยไอ้โฟกอยู่นิ่งๆเลย
ครับพี่
โคตรดื้อหลวงพ่ออะ
<laughs> ครับพี่
เธอเธอป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊ามีเข็มห้าหกเข็มมาเธอว่าไง
ครับ ห้าหกเลยเหรอ
เขาบอกห้า
บอกไปที่โฟกนะที่ meeting ที่กูสะกิดมึงอะมึงว่าใหญ่ปะ
หก ห้าหก โอ้ โอ
สะกิดไปโดนตอน้นอนอะ
ไอ้เหี้ยผม
นี่ป้าไม่มีอะไรแล้วถึงขนาดสะกิดลุงโฟกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่านอนแล้วมันตะแคงไงกอดหมอนข้างแล้วมันไปโดน
ว่าแบบว่า ใช่ใช่ ขาเกือบหักอ่ะ ฟาดขากูอ่ะ
สะดุ้งนึกว่าขาโต๊ะ ตอนแรกเขาบอก
ยังเป็นรอยครับตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ยังเป็นรอย
เออเป็นรอยแผลเป็นอ่ะ
มามาครับเข็มมันอาจจะ ห้าถึง
เห็นฟาดแล้วโคกโคกแตกอ่ะ
นะคะ
ขอ
จะไม่น่าเป็นไรใช่ไหมล่ะ
คุณชอบไหมลูก
ไม่ไม่เฉยๆค่ะเฉย
ๆถ้าโฟกสี่เก้านี่ผ่านไหมลูกสี่เก้าเข็ม
โอเคครับผมอาจจะไม่ห้าหกแต่ผมห้าสามครับมีห้ามีเข็มห้าสาม
สี่เก้า
อะไรไส้กรอกแดงเงียบๆไปดิเหี้ย
ก็รัดยางล่ามโซ่
ไอ้สัตว์
เห็นบอกชอบสีแดงไม่ใช่หรอ
ฮะ ใช่เขาชอบสีแดง
ก็ดูจากผมผมมาใหม่แล้วก็น่าจะสีแดง
ไม่ได้แดงแค่ผมอ่ะดิ
พี่อยากพูดว่าม้าอันใหม่ได้ไหมคะต้องพูดว่าม้า
มีอะไรแดงเหรอ
อ๋อครับ
อะไรแดงได้
เสื้อครับนี่ไงขอบเสื้อนี่เห็นปะชายเสื้อ
ได้ครับม้าม้า
ไม่ใช่ม้าอันใหม่มันจะดูแปลกๆนะคะแต่ว่าถ้าเรียกม้าเฉยๆน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า
เพราะว่าแบบไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้สัมผัสเรียกว่าม้าว่าป้าป้าเราอยู่แบบอยู่
เราไม่เคยเจอนะ
ใช่ป้าอยู่คนเดียวมานานไงล้างรังมานาน
ใช่ใช่ใช่
แห้งหมดแล้วอ่ะ
แห้งไม่
โอ้พี่ผมว่าไม่น่าแห้งนะ เขาเรียกว่า
ไม่รู้ว่าแบบเนี่ย
แม็ก ในรางเพลิงน่าจะเต็มอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าเปิดเปิดก๊อกใช้งานแล้วไม่รู้ว่าจะเขื่อนแตกหรือเปล่า
นินทานได้ปะป๊าคน
เปล่าบอกว่าในราง
เขื่อนแตกเลยเหรอ
ใช่ป้าป้าพอป้ามันแห้งมานานอ่ะแล้วแบบเปิดปั๊บแล้วแบบ
ใช่ใช่ ตั้งแต่
เหมือนเราเหมือนระบายออกไวอ่ะแบบแล้วแล้วแบบเยอะแบบ
เห็นเวลาที่เขาปล่อยน้ำใน
ใช่
แอ่งแอ่งเก็บน้ำมา
กักไว้นานอ่ะกักไว้นานแล้วเปิดน้ำมาปั๊บโอ้โหระบบแบบวาล์วน้ำมาแบบ
โอ้ต้องบอกว่าน้องคนล่าสุดอะค่ะตั้งแต่หลังจากนั้นป๊าป๊าก็ไม่ได้ปล่อยน้ำอีกเลย
ฮะ
อ่าคือทำงานเป็นนักดับเพลิงใช่ไหม
คือไอจูนี่น้องคนล่าสุดก็คือไอไอลูกคนสุดท้องอ่ะคือไอจูมันก็แบบ จะยี่สิบอายุจะยี่สิบแล้วอ่ะคือแบบดูดิป้าผมแบบไม่ได้ไม่ได้แบบปล่อยมาแบบเกือบจะยี่สิบปีแล้วอ่ะ
ยี่สิบปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
แต่อย่าไปยุ่งกับอย่าอย่าไปยุ่งกับหัวเขื่อนนะครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวทะลัก
ระวังแบบสำลักนะบอกไว้ก่อน
สำลักเลยเหรอ
กูว่าแม่งไม่รอดแล้วไอ้แก๊งนี้ว่าโดนใบกันแน่
มามาก็อย่างฮะก็อาจจะต้องลองกดดูก่อนก็ได้ค่ะ
เขื่อนเขื่อนภูมิพลครับ
โอ้โห
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าตั้งแต่น้องคนสุดท้องอะค่ะ
กูไม่เกี่ยวนะ
ป๊าป๊าไม่ไม่มีการ ไม่น่าจะมีการแบบ
รู้
อะไรแบบ
ป้าก็อาย
เลยอะค่ะ
มันก็
กูไม่หานนะ
ใช่ใช่มันนานเกินไปงานนานจนจำไม่ได้เลยค่ะหมา
อ๋อ
มาก็รอกับหมาอยู่นั่นแหละลูก
อ๋อ
แต่ป๊าป๊าไม่ค่อยคุยกับใครง่ายๆนะคะปกติ
ไม่คุยกับใครง่ายๆด้วย
พูดน้อยอ่ะพูดน้อย
จริงเหรอ
ไม่ไม่
ใช่ไหมพี่ไม้เอก
ตั้งแต่ป้าผมมาอยู่ในเมืองเนี่ยก็คือแค่จกปูนทำงานแก๊งแล้วก็ขึ้นอาวุธ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เราไม่ทำอย่างอื่นอีกเลย
ใช่ผู้หญิงผู้หญิงไม่ยุ่งเลยครับ
ใช่ไหม
นะครับคนอื่นคนอื่นมีแต่
แข่งแต่รถครับ
ใช่ครับคนอื่นมีแต่แบบพูดน้อยต่อยหนักครับแต่ป้าผมพูดน้อยจัดหนักครับ
ฮะ
จัดพวกแบบ
จัดจัด
ของอะไรพวกนี้
อ๋อ
อ๋อ
จัดของหนัก
เป็นคนขยัน
ใช่ครับใช่ป้าผมขยัน
ปกติก็ไม่
อย่าไปบอก
ขยัน
ไเรื่องโดนใบนะอายเขา
แบบจัดวันหนึ่งกี่เวลาครับ
แล้วแต่
เช้ากลางวันเย็นแล้วแต่ค่ะ
อืมก่อนอาหารหรือหลังอาหารนะ
ป้า
ได้ทั้งก่อนทั้งหลังครับระหว่างกินก็ได้ครับทานไปด้วยก็ได้
บางทีกินอาหารไปก็จัดไปก็ได้แบบบางทีจานมันไม่เรียบร้อย
อ๋อ
ถ้าทรงนี้น่าจะทั้งวันหมายถึงว่าแบบกินทั้งวันเลย
สงสารใบเลยสงสารบันเลย
ตาไม่ได้จัดทั้งวันหรอแบบห้องรก
ครับทั้งวัน
ห้องรก
เอโย
ใหญ่
ยินดีต้อนรับสู่ช่องไม่เอก Channel
เฮ้ยขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยนะครับ
พอแล้วพอแล้วอ่ะเฮ้ยจะเป็นฟักทองปะเนี่ย
ไป airdrop ไปฟ้า airdrop
ฟักทองไม่เอาเลยเหรอสักลูกไหม
มามาครับจะรอรอป๊าป๊าได้ไหมคะ
จะรอค่ะจะรอ
ป๊าป๊าจะมาปล่อยน้ำนะคะเพราะว่าต้องไปเล่น airdrop ต่อ
ปล่อยน้ำทำอะไรครับ
อืมล้างล้าง
เขาบอกว่ารอได้แล้วกูรอมาตั้งดีแล้ว
โอ้มาล้างล้างแบบเช็ดห้องเลยค่ะ
ล้างอะไร
ห้องใช้น้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช็ดห้อง
ใช่
ไม่
ถูห้องเลยแบบนี้ค่ะลองถู
ถู
ห้องใส่นาโน
ไหมคะ มันแค่ถู
เด็กอยู่นะ
ถูห้องอะค่ะ
อ๋อถูห้องถูห้องถูห้องเขาใช้คำว่าปล่อยน้ำเหรอ
อ๋อไม่คือคุณรู้อาจจะใช้คำผิดพอดีคุณรู้แบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
ภาษาจะแปลกๆหน่อยพอดีเจอเพื่อนมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ
เอโยยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบว่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ
ช่างมันเถอะค่ะมาม่านั่นแหละ
ภาษาไทยไม่แข็งปะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ภาษาไทยไม่แข็งครับแต่ป้าผมแข็ง
อะอะไรแข็ง
คอแข็งครับคอแข็ง
อ๋อนึกว่าแข็งแรง
คอแข็งมาม่าลองดูคอป๊าป๊าไหมคะ
ไม่เชื่อลองยกดู
ไม่ต้องยกก็น่าจะเห็นนะคะเนี่ย
ขอดูลังหน่อยดิ
แข็งแค่คอเหรอ
ขอดูลังขอดูลัง
ลังใหญ่นะครับอันนี้
เหี้ยขอดูลังอย่าขอดูลัง
หยอกหยอกหยอก
แปลกๆนะ
ครับไม่มีอะไรผมไม่ได้หรอกครับลูกๆนี่แหละชอบชงครับผมส่วนตัวผมไม่พูดอะไรผมว่าตอนผมอยู่กับคุณผมไม่พูด
ป่ะจริงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
อ้าวอ้าวอ๋อมาครับผีก็หลอกนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวน่ะลองอยู่กับม้าก็ได้นะคะผีไม่น่า
แอดมินหายด้วย
หลอก อาจจะเป็นผีอื่นแทนนะคะ
อืมเช่น
แชมแรมฟักทองปะล่ะ
ไปดิไปดิ
อ่าผีผ้าห่มนะคะ
ฟักทองไหม
อืมผีผ้าห่มนึกว่าจะเป็นแบบผีจับหัวอะไรเงี้ย
โอ้อันนี้ผีจับหัว
อืม
ก็ได้อยู่ค่ะ
คิวไหมฟักทอง
เอาจะไปเหรอ
ผมขำสักลูกหนึ่ง
ไม่แล้วป้าจะทิ้งเขาไปเหรอ
ข้างหน้าไปดูก่อนเดี๋ยวค่อย
ไม่เล่น
ไปเลยครับไปเลย
อ้าว
เดี๋ยวอยู่กับลูก
ป้ามันไปแอดกันนะเออ
ป้าอยู่กับเขาวันละนิดหน่อย
โอ้ไม่ไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องดูแลสาวดีป้าเดี๋ยวสาวหายเด้อ
ไปก่อนมันไปแค่แป๊บเดียวนี่
มามารอแป๊บนึงนะคะ
มันเอารถเข้าไปเหรอมันเอารถคันนั้นไปเหรอ
น้องสว
นะคะ
มีคิตต้าไม่พอคืออะไรอ่ะ
ไปนะ
คิตต้าไม่พอ
ไม่รู้อ่ะ
ภาพคนเดียวเลยมันสุ่มเมื่อไหร่นะพรุ่งนี้ใช่ไหมนี่